สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า หนูไปผ่าตัดมดลูกกับรังไข่ออกไปแล้ว แล้วก็ใส่สายฉี่มา 7 วัน พอถอดออกแล้วมีความรู้สึกว่าอั้นฉี่ไม่ได้ พยาบาลบอกให้ฝึกขมิบทำมา 7 วันแล้วยังไม่ดีขึ้นเลย แบบนี้มีวิธี รักษาให้หายไหมคะ คำตอบก็คือการที่ไปผ่าตัดเอามดลูกกับรังไข่ออกไปนะครับ ในทางภาษาชาวบ้านคือผ่าตัดยกเครื่องออกไปหมดเลยเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะครับ มันถูกตัดขาดไปบางส่วนนะครับ จากการผ่าตัดทำให้มีความสามารถในการขมิบช่องคลอดนะครับ หายไปนะครับ ความสามารถในการขมิบกระเพาะปัสสาวะ หรือขมิบอุจจาระเนี่ยลดลงได้ครับ ซึ่งเป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นได้ และอีกอย่างหนึ่งของเคสนี้ครับก็คือการที่ใส่สายท่อปัสสาวะ หรือสายฉี่เข้าไปทางท่อปัสสาวะนานเกินประมาณ 7 วันเนี่ยจะทำให้มีอาการของ การกั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือว่าอั้นฉี่ไม่ได้ได้นะครับ วิธีการหนึ่งที่ช่วยทำให้อาการฉี่อั้นไม่ได้เนี่ยดีขึ้น ก็คือการฝึกขมิบเหมือนที่คุณพยาบาลแนะนำครับ แต่ที่ทำแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเพราะว่ายังฝึกไม่ถูกต้องนะครับ หรือทำวิธีการฝึกขมิบไม่ถูกต้องครับ และก็ต้องทำให้บ่อยแล้วก็ทำให้นานพอด้วยนะครับ ถึงจะสามารถฝึกขมิบได้ถูกต้อง แล้วก็ทำให้อาการอั้นฉี่หายได้ครับ การฝึกขมิบเป็นชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษอีกชื่อหนึ่งว่า Kegel Exercise นะครับ การฝึก Kegel Exercise คือการทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่ะมันแข็งแรงขึ้น ฝึกขมิบให้แข็งแรงขึ้นนะครับ วิธีการทำ Kegel Exercise อาจจะเริ่มต้นด้วยการทำ Kegel Bridge ก่อนครับ ก็คือการนอนหงาย เอาแขนสองข้างวางราบกับพื้น เท้าสองข้างวางราบกับพื้น ตั้งขาชันเข่าขึ้น แล้วทำท่ายกก้นขึ้นให้สูงลอยจากพื้นนะครับ เหมือนดังในภาพนี้ครับ ให้สูงนานประมาณ 10 วินาที เพื่อให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ขมิบ ให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีการผ่อน แล้วก็ขมิบยกก้นขึ้นอีกทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ เช้า 10 ครั้งกลางวัน 10 ครั้ง เย็น 10 ครั้ง แล้วก็เพิ่มไปทีละ 5 ครั้ง 5 ครั้ง 5 ครั้งทำวันหนึ่งรวมกันเป็น100 ครั้งครับ ถึงจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ประเด็นสำคัญในการฝึกขมิบคือช่วงขมิบครับ ต้องขมิบให้ได้แรงมากเท่าเหมือนเวลาเราปัสสาวะ แล้วก็สามารถอั้นปัสสาวะให้หยุดได้ครับ แบบนั้นต้องจำความรู้สึกตอนนั้นมาแล้วมาฝึกขมิบแบบนั้นน่ะ ให้นาน 10 วินาที แล้วก็มีการผ่อนคลายแล้วก็ขมิบแบบนั้นให้นาน 10 วินาทีถึงจะหายได้นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของยง TikTok ทิ้งคำถามไว้นะครับ